สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่อง AJI NEW CAR Family ค่ะ วันนี้อาจีพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม MG พระนครสาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ และพาทุกท่านค่ะมารับชมกับตัว MG ห้า ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า รุ่น X Sunroof ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ CVT ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ ความสูงของรถอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่ตัว MG ห้า ออกมาจะบอกว่ายอดขายดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยกับคันสีเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้เลยจริงๆ อาจีจะบอกเลยว่านอกจากโลโก้ของ MG ตรงกลางที่เป็นโครเมียมแบบนี้แล้วค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสามมิติดิจิตอล Burning Grille ตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าเข้ากับสีเหลืองคันนี้มากๆเลยค่ะ เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆค่ะ คืออาจิไม่ว่าจะรีวิวสีไหนจะอาจิจะบอกเลยว่าสีเหลืองสวยงามมากๆเลย เข้ากับตัวกระจังหน้ามาก แล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวกระจังด้านหน้าและสีตัวรถ เขาได้ทำการใส่ตัวนี่ค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ที่เป็นลาย Kevlar ค่ะ หรือเหมือนลายคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองค่ะ นี่ด้านหน้าค่ะ เพื่อทำให้รถดูสปอร์ตและน่าใช้สมราคามากๆค่ะ มากันกับไฟหน้าค่ะ มาดูกันที่ไฟหน้าค่ะ จะบอกว่าไฟหน้าของตัว MG ห้า ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ สวยมากๆเลย มาดูในส่วนของล้อด้านข้างกันค่ะ ล้อด้านข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ ของยางของเขาค่ะ ก็จะมีมาพร้อมลวดลายแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ซีรีส์ยางของเขาค่ะ จะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยแบบใบพัดขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อน มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าที่เป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองเงาสวยสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านพร้อมตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาหรือ Blind Spot มาด้วยค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง สีเดียวกันกับตัวรถพร้อมกับปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ ของผู้โดยสารด้านข้าง ด้านหลังเช่นเดียวกันก็จะเป็นสีเหลืองสีเดียวกันกับตัวรถเลย ด้านบนมาพร้อมกับนี่ค่ะซันรูฟค่ะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยค่ะ มาต่อกันกับที่ล้อด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะ ซีรีส์ยางสเปคยางของเขาค่ะ ด้านหลังจะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ด้านหลังจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกด้วยค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่าง หรือระบบการสะเทือนด้านหลังที่เป็นแบบ torsion beam ค่ะ มาดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่รองรับค่ะ ตัวนี้ก็จะรองรับแก๊สโซฮอล์ไม่ว่าจะเป็น อี สิบ อี แปดห้า หรือเป็นค่าออกเทน เก้าสิบเอ็ด ค่ะ นี่ด้านหลังก็ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตน่าใช้มากๆเลยค่ะ มาในส่วนของท้ายรถกันค่ะ นอกจากจะมีโลโก้ตรงกลางขนาดใหญ่แล้วก็จะมีตัวฟอนต์ของ MG ห้า ตัวระบบอัจฉริยะ i-SMART ค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สาม จุด และก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่เป็น dynamic ค่ะ จะบอกว่าไฟท้ายของเขาค่ะ นอกจากกระจังด้านหน้าสวยแล้ว ไฟท้ายก็สวยไม่เหมือนใครด้วยค่ะ กับตัวไฟท้าย แอล อี ดี Leopard ขาวค่ะ ลงมาด้านล่างกันค่ะ กับ diffuser ด้านหลังที่เป็นสีดำค่ะ ทำให้ตัวด้านท้ายดูสปอร์ต ทรงพลังมากๆเลยกับตัวตัดด้านข้างที่เป็นโครเมียมค่ะ สองฝั่งเลย มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ ตามอาจิเข้ามาดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ จะบอกว่านอกจากภายนอกตัวรถที่เป็นสีเหลืองดูดีไซน์สปอร์ตแล้วภายในดูสปอร์ตเช่นเดียวกันค่ะ กับตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดง และยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตรงกลางที่เป็นสีแดงค่ะทำให้ดูรูปลักษณ์ภายในตัวรถดูสปอร์ตไปอีกด้วยค่ะ เบาะรองขารองน่องตรงนี้ก็มาเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้วย legroom กว้างขวาง headroom ไม่ติดไม่ชนเลยค่ะ นั่งได้สบายมากๆเลย พร้อมกับที่เท้าแขนค่ะ นี่ที่เป็นทรง slope ลงมาแบบนี้เพื่อให้เข้ากับการวางแขนแล้วก็ไม่เมื่อยล้าแน่นอนค่ะ ไปตรงกลางด้านหน้ากันค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ช่องตรงกลางตรงนี้ก็จะมีระบบช่องแอร์หลัง ช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งจุด แล้วก็สามารถวางสมาร์ทโฟนของเราเพื่อทำการใช้ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้สะดวกสบายมากๆค่ะ มาดูประตูด้านข้างกันค่ะ ในส่วนประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่เป็นลวดลายตัวคาร์บอนไฟเบอร์เนาะ เหมือนคาร์บอนไฟเบอร์ ตัวเปิดจะเป็นสีเงิน ประตูด้านข้างตรงนี้เป็นหนังค่ะ ที่เป็นแบบรูปทรงรังผึ้งตรงนี้ค่ะ จะเป็นหนังสีดำ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง จะบอกว่าสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และดูดีมากๆด้วย นี่ช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุด มาทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้ากันค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีในการตกแต่งแผงลวดลายนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นเหมือนตัวคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็ตัวหนัง และแบบรังผึ้งตะเข็บด้ายสีแดง ช่องลำโพงก็จะเป็นในแบบรูปลักษณะเหมือนรังผึ้งเช่นเดียวกันค่ะ ช่องวางขวดน้ำด้านข้าง อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งของ ด้านทางฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ เปิดมาแบบนี้ได้เลย นี่ตรงฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของลวดลายที่เป็นเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็จะมีตัวปุ่มล็อกรถ ปลดล็อกรถ ตัวเปิดที่เป็นสีเงินค่ะ ตัวหนังที่เป็นสีดำตะเข็บด้ายสีแดง พร้อมตกแต่งแผงประตูด้านข้างให้ดูดีไซน์สปอร์ตค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องวางของขนาดใหญ่ เข้ามาภายในตัวรถกันค่ะ ก้าวขึ้นมาภายในตัวรถค่ะ ตัวเบาะค่ะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการของเราได้เลย แถมที่สำคัญมีเบาะรองน่องด้วยค่ะ การขับขี่ของเราก็จะได้ดูสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบที่ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางของพวงมาลัยได้ถึงสองทิศทางตามตำแหน่งการขับขี่ของเราได้เลยค่ะ บางทีคุณผู้ชายอาจจะต้องการ แบบสบายก็ต่ำลงมาหน่อยหรือสูงหน่อยเพื่อความมั่นใจในการขับขี่ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มากันกับที่ปุ่มฟังก์ชันด้านขวาค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานทางฝั่งด้านขวาของพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม Push Start ตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ ตัวปรับไฟระดับ หน้ารถ อ่า ตัวระดับไฟหน้ารถตรงนี้ สาม ระดับ สัญลักษณ์ตัวเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้า แล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ อาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ อาจีอยู่ภายในตัวรถของ MG ห้า ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ เราไปรับชมหน้าจอมาตรวัดกันค่ะ ในตัว MG ห้า คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ที่เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ พร้อมกับแสงสีขาว ตัดกรอบเพื่อให้ทำการดูสวยงามมากขึ้นค่ะ สามารถดูข้อมูลการขับขี่ หน้าจอแสดงผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบการแจ้งเตือนต่างๆค่ะ อยู่กับที่หน้าจอตรงนี้เลย พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ระบบฟังก์ชันทางฝั่งด้านขวาก็จะมาพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝั่งทางด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของรับสาย เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ทางด้านล่างตรงนี้ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ค่ะ มาดูในส่วนของจอตรงกลางกันบ้างค่ะ ในส่วนของจอตรงกลางด้านนี้ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วค่ะ พร้อมกับปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งานก็จะมีในส่วนของแผนที่ เราสามารถใช้ตัว Navigator ตรงนี้ได้เลย ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ก็จะมีในตัว นำทาง ระบบนำทาง ระบบเครื่องเสียง ตัวหน้าจอโฮม ระบบข้อมูลการตั้งค่าระบบต่างๆค่ะ สามารถเปิดดูด้านนี้ได้เลย ลงมาด้านล่างกับระบบปรับอากาศค่ะ กับปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ก็จะมีในส่วนของการเข้าตัวโฮมของหน้าจอทัชสกรีน เพิ่มเสียงลดเสียง การปรับอุณหภูมิค่ะ สามารถกดปุ่มด้านนี้เพื่อปรับอุณหภูมิจากทางหน้าจอได้เลย ปรับความแรงพัดลม ปรับอุณหภูมิ ลงมาด้านล่างค่ะ กับช่องปรับอากาศ ดีไซน์สวยที่เป็นสีดำเงาค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉิน ด้านล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับ power outlet charge ตรงกลาง หนึ่ง จุด ช่องเสียบ ยู เอส บี สอง จุดค่ะ ที่วางสมาร์ทโฟน วางกุญแจด้านนี้ได้เลย เกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหุ้มหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้ากับออโต้โฮอยู่ทางด้านซ้ายของเกียร์ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวช่องเสียบกุญแจในกรณีที่เราต้องการจอดซ้อนคัน ที่วางขวดน้ำสองจุดค่ะ ที่เท้าแขนตรงกลางจะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ เปิดขึ้นมาพร้อมกับช่องวางของช่องเก็บของตรงกลางขนาดใหญ่ค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ทางด้านนี้หัวหมอนจนถึงด้านล่างค่ะ จะเป็นเบาะหนังค่ะ หัวหมอนจะเป็นสีดำ ตัวที่พิงไหล่ของเราตรงนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับลวดลายที่เป็นรังผึ้ง จะเป็นช่องตารางแบบนี้ค่ะ ตัดกับตัวผ้าที่เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดง ปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ช่องเก็บของแบบหน่วง ตกแต่งคอนโซลด้านบนอย่างหรูหราค่ะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับที่บังแดดค่ะ แล้วก็จะมีกระจก แล้วก็ไฟส่องสว่างในการใช้งาน มีกระจกมองหลัง นี่ นี่ช่องใส่แว่นด้านบน ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร และยังมาพร้อมกับซันรูฟด้านบนค่ะ สามารถเปิดปิดซันรูฟตามความต้องการได้เลย จะเปิดแบบสุดเลยหรือจะแค่ต้องการรับลมแค่ช่องนี้ได้ค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าใช้มากเลยค่ะ กับการเปิดซันรูฟเพื่อรับลมแล้วก็ปิดตัวม่านค่ะ เพื่อกันแดด แต่ยังมีช่องรับลมช่องเล็กๆที่เขาทำมาให้ด้วยค่ะ ตรงนี้เลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยค่ะ เขามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนค่ะ ระบบเตือนมุมอับสายตาค่ะ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งค่ะ มีระบบการสั่งงานของ i-SMART มาด้วยค่ะ และก็มีระบบตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาด้วย ท่านผู้ชมท่านใดสนใจในตัว MG ห้า ค่ะ เข้ามารับชมรถจริงได้ที่โชว์รูมเลยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากัน
จะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ในตัว MG ห้า กันค่ะ มากันค่ะ เรามาดูพละกำลังในการใช้งานค่ะ ขุมพลังของตัว MG ห้า กัน จะมีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบน แล้วก็หน้าตาของเครื่องยนต์ที่มีตัวฟอนต์ ดี วี วี ที ค่ะ ในตัว MG ห้า คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ แถวเรียง สิบหก วาล์ว รหัส หนึ่งห้า เอส สี่ ซี ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ดี โอ เอช ซี วี ที ไอ Tech หัวฉีด Multi Point กระบอกสูบคูณระยะช่วงชักค่ะ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ คูณ แปดสิบสี่จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัด สิบเอ็ดจุดห้า ต่อหนึ่งค่ะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ล็อกโปรแกรมอัตราทดเกียร์ แปด จังหวะค่ะ ขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดห้า ค่ะ จะบอกว่าใครที่ต้องการรถดีไซน์สวยออปชั่นที่มาพร้อมกับตัวซันรูฟค่ะ สามารถเลือกคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยแล้วราคาสบายกระเป๋ามากๆค่ะ เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับตัว MG ห้า ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงค่ะ กับทางโชว์รูม MG พระนครสาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ทางด้านล่างใต้คลิปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ทางโชว์รูม เอ็ม จี พระนคร สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ ติดกับถนนกาญจนาภิเษกค่ะ มาได้ง่ายๆเลย ที่ให้อาจีได้มาทำการโปรโมทในตัว เอ็ม จี ห้า คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจีใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ